ให้ได้นะครับ นี่ก็เป็นแบบอย่างที่เราจะเห็นจาก ยี่สิบ กว่าประเทศที่จะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันในวันนี้นะครับ ผมก็คิดว่าในโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับสำหรับประเทศไทยที่จะได้รับความรู้ในเรื่องเหล่านี้มากๆ ประเทศไทยเรามี ทรัพยากรธรรมชาติเยอะนะครับที่น่าจะทำไปใช้ในประโยชน์ในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นหลายประเทศที่เขามีปัญหานะครับ เช่นประเทศที่มีปัญหาเรื่องพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยเขาก็ต้องหันมาทางนี้ละ งั้นประเทศของเราก็จะเป็นประเทศที่มีความสำคัญต่อไปในอนาคตงั้นการที่เราจะได้รับความรู้วันนี้จึงเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ
ภายในงานครบรอบ ห้าสิบ ปี สถาบันมีวัตถุประสงค์การจัดงานเพื่อแสดงศักยภาพด้านงานวิจัย และพัฒนาถ่ายทอดเทคโนโลยี บริการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เผยแพร่ความรู้และเทคโนโลยีของสถาบันที่เป็นประโยชน์ต่อการนำไปประกอบธุรกิจหรือประกอบเป็นอาชีพ รวมทั้งเพื่อกระตุ้นและส่งเสริมการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้แก่เยาวชน กิจกรรมภายในงานดังกล่าว ประกอบด้วยการจัดแสดงผลงานวิจัย เทคโนโลยี การบริการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผลงานวิจัย โดยจัดแบ่งเป็นโซนต่างๆ เช่น โซนสร้างมูลค่าเพิ่ม โชว์งานวิจัยแปรรูปจากผักผลไม้ โซนนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ โซนพลังงานสะอาด และโซนอื่นๆอีกมากมาย
เราได้กำหนดองค์ความรู้ในด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไว้ ห้า ด้านคือหนึ่งนะครับด้าน Biotechnology สอง ด้านโอโซนเทคโนโลยี สาม ด้านนิวเคลียร์เทคโนโลยี นะครับ สี่ ด้านนาโนเทคโนโลยี ห้า ด้าน Advanced Technology นะครับจะเป็นเทคโนโลยี ห้า ด้านซึ่ง จะเหมาะสมกับประเทศไทยของเรานะครับอันนี้เป็นการโฟกัสลงมาเลย วันนี้ได้มาเยี่ยมงานของววนะครับซึ่งวันนี้เป็นการฉลองนะครับครบรอบ ห้าสิบ ปีของวว เด่นววเน้นทางด้าน biomass นะครับคือพวกชีวมวล อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน Advanced Technology ครับซึ่งกรรมาธิการได้เน้นย้ำว่าเรื่องของพลังงานพลังงานทางเลือกนะครับซึ่งจะ มีความสำคัญมากสำหรับการ ขยายตัวของประเทศของเรานะครับโดยเฉพาะ จี ดี พี จะโตได้พลังงานต้องเพียงพอนะครับ ส่วน ผลผลิตของเกษตรกรหรือผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากประเทศไทยซึ่งเป็นเมืองร้อนเนี่ย ไบโอแมส ก็จะเป็นเป้าหมายหลักเลยครับและจะมีความได้เปรียบนะครับในประเทศเมืองหนาวนะครับ โดยเฉพาะในงานนี้จะเห็นว่ามี ยี่สิบ ประเทศ มาร่วมงานของวว จะเห็นได้ชัดโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะมีการเน้นในเรื่องนี้มาก ผมเองนะครับในฐานะประธานกรรมาธิการและกรรมาธิการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเราอยากประเมินผลว่าประเทศไทยของเราเนี่ย เราจะมีความโดดเด่นมีหรือมีความก้าวหน้านะครับเราจะสามารถ มีความสามารถที่ในการแข่งขันได้ไหม
บทสรุปของรายการในวันนี้นะคะ เราคงจะเห็นแล้วว่าประเทศไทยเราเองนั้นมีนักวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ แต่สิ่งที่ยังจะต้องการต่อไปก็คือแรงสนับสนุนทั้งจากภาครัฐและเอกชนนะคะ ที่จะร่วมแรงร่วมใจกัน เพราะว่าสามารถที่จะนำงานวิจัยต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม และก็ต่อพวกเรากันเองได้อย่างแท้จริงค่ะวันนี้หมดเวลาค่ะสำหรับรายการฟันธงมีทางออกกับดิฉัน Avasada ปกมนตรีนะคะ ทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อน วันศุกร์หน้ากลับมาพบกันใหม่เวลาเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ
สิบสอง สิงหามาบรรจบ